วันนี้พามาดู Camry ปี 07 นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 1AZ-FE เกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง 2.0 นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ติดแก๊สมาแล้วเป็น 10 10 ปีเลยเนาะ แต่ว่ามีอาการดังที่ฝาครอบวาล์วเสียงดังแจ๊กแจ๊กแจ๊กเลยนะครับ แล้วก็มีอาการวิ่งอืดสะอึกรอบต้น เหยียบไม่ออกกว่าจะได้ 110 120นี่ลูกค้าบอกต้องเค้นเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาให้ทาง udomwun_racing เราเช็คนะครับ เบื้องต้นเราก็เห็นว่ามีเสียงจากฝาครอบวาล์วเราก็ทำการรื้อฝาครอบวาล์วเอา feeler เสียบเช็ควาล์วดูทีละอันนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สงสัยอยู่หนึ่งอย่างว่าคือวาล์วเนี่ยมันมาห่างหมดเลยนะครับไอดีห่างไอเสียชิดนะซึ่งมันจะกลับด้านกันหมดเลยเนาะก็เลยสอบถามลูกค้าลูกค้าบอกว่าเคยไปตั้งวาล์วมาแล้วนะครับน่าจะผิดสเปคนะฝาเลยดังแบบนี้นะครับก็เลยทำการตั้งวาล์วที่ udomwun ใหม่ทั้งหมดนะครับเราทำการเปลี่ยนถ้วยทั้งหมดเนาะก็หลังจากที่เราตั้งเสร็จเราก็สตาร์ทเช็คก็ค่อนข้างที่จะเงียบเดินนิ่งนะครับไม่มีเสียงจากฝาครอบวาล์วเลยเนาะลูกค้าค่อนข้าง happy ก็เลยสั่งไล่ข้างนะครับก็ step ไล่ข้างคันนี้ก็1เลยเป็นลิ้นนะครับลิ้นเก่ามา 50 มิลคว้านขยายใบกลางเป็น 58 มิลนะครับแล้วก็จะมีผ้ากรองนะครับคันนี้ใส่ลูกค้าใส่เป็นผ้ากรองซิ่งนะครับช่วยในการ flow อากาศได้ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็จะมีหัวเทียนเป็นหัวเทียนอิเรเดียมนะครับช่วยในการจุดเผาไหม้ได้ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีหัวฉีดนะครับคันนี้หัวฉีดก็เก่ามาเนี่ยทะลุหมดสี่หัวเลยนะรถแก๊สเนาะมันไม่ค่อยได้ใช้น้ำมันหรอกมันก็ค่อนข้างที่จะทะลุหมดนะครับเราก็ทำการ test ล้างตีกรองใหม่ทั้งหมดนะครับจนหัวฉีดฉีดสม่ำเสมอนะครับหลังจากที่มันสมบูรณ์แล้วลูกค้าก็สั่งเรา reflash แล้วก็จูนแก๊สด้วยนะคันนี้เนาะก็ step reflash นะครับก็เป็นการปรับองศาไฟให้เหมาะสมสำหรับ LPG และน้ำมัน E20 นะครับมีการบิด VVTi เรียกอากาศมาในห้องเผาไหม้ได้มากกว่าเดิมมีการปรับ closed loop open loop เหลือเพียง 1.5 วินะครับแล้วก็เปิดรอบไป 7,200 รอบนะครับเราก็จูนแก๊สควบคู่ไปด้วยนะครับจนค่าช็อตค่าลองค่อนข้างที่จะเนียน แล้วก็แก๊สนี่ต้องบอกว่าแรงเหมือนน้ำมันเลยนะคันนี้หลังจากจูนเสร็จนะก็ค่อนข้างที่จะขับสนุกนะครับถ้าใครขับ Camry รุ่นนี้นะครับมีอาการแบบนี้นะครับเราแก้ไขให้จนจบบวกไล่ข้างเสริมความแรงตึงๆนะครับก็สนใจก็ติดต่อที่udomwun_racing ได้เลยนะครับโย